สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาทดสอบการ์ดจอที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็น GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ใบนี้สีขาว ขาเป็น low profile นะครับ เป็น แรม สอง กิก GDDR สี่ ใบเล็กๆ ไม่ต้องต่อไฟเพิ่ม มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ดี วี ไอ เล่นที่ภาพ หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย ปรับโล การ์ดเล็กๆ เล่น Fall Guys สักนิดหนึ่ง ดูซิว่าเป็นเช่นไร เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  ไม่แพ้ ไม่แพ้ โอ้ย อย่า เฮ้ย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  ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวเสียชื่อ อ๋อ ไม่ ไม่โดน ผ่านแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเวแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว ไม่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  ยี่สิบหกคน ต้องผ่านเดี๋ยววะ เออ เฮ้ย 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 อ้า ฮึบ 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 โอ้ย ตายตายตาย เฮ้ย แย่แล้ว ปัญหาเกิด ไม่นะ ไม่ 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 อย่า เอ้ย คนสุดท้าย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เออ เจ็บคอเลย นี่น่าตะโกนเลย เข้าคนที่ยี่สิบหกพอดีอ่ะ เป็นการ์ดจอจากค่าย Galax นะครับ ค่าย Galax น่าจะ เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Galax GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ EX GDDR สี่ รหัสหลังการ์ดคือ โอ หนึ่งแปดห้าศูนย์หกแปดเจ็ดเจ็ดสอง ครับ ไปกันเลย ให้ทำอะไร Make sure you have a tie when the time run out ทำให้แน่ใจว่าคุณมีหางตอนเวลาหมด มีหางเหรอ อันนี้ก็มีหางอยู่ ทำไมหางจะไปไหน อ๋อ หนี หนีตัวที่ไม่มี ใครที่มันไม่มีหาง ไหนวะ ใครบ้างไม่มีหางวะ เฮ้ย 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 แย่แล้ว โดนแน่เนี่ย โดนแน่ โดน จึ๊ก จึ๊ก เอ้า เอ้า ทำไงอ่ะ เวียนแล้ว ไม่มีหางแล้ว อ้าว ขอบคุณครับ หนีขึ้นที่ เอ้ย อย่า อย่า แก โอ้ย เวลาจะหมดแล้ว ไอเหลี่ยม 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 เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เวลาหมด เฮ้ย ว้าย แพ้เลย <laughs> โอ้ย ไป เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกของการ์ดกัน ทำงานได้ดีเลยครับ แพ้เลย โดนเอาหางไป ออกออก การ์ดเล็กๆ สำหรับเคสเล็กๆ การ์ดเล็กๆ Exit เดี๋ยวให้ดูการปรับกันก่อน เป็นการ์ดเล็กๆ ก็เล่นแบบเล็กๆ นะครับ ราคาก็เล็กๆ ราคาย่อมเยาเล็กๆ การ์ดเล็กๆ option นี่ผมปรับตามเนี่ย พันหกคูณเก้าร้อย หนึ่งสี่สี่ เฮิร์ตซ์ วี ซี off low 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 ลองปรับเพิ่มอีกทีไหม เล่นอีกทีไหม medium ดูเนาะ save ยังเนี่ย save แล้วนะ อ่ะ ดูอีกที อ่ะ เป็น medium อ่ะ ลองดูดิ medium ไหนๆก็ไหนๆละ อยากรู้ medium ไปดูภาพ medium กันครับว่า frame rate เหลือเท่าไหร่ โอ้ยเล่น low ดีกว่ามั้ง frame rate ลดอะดูดิ frame rate ตกเลยเห็นไหม การ์ดเล็กๆอ่ะอ๋อเหรออ๋ออ๋อเหรอ อ๋ออย่าอ๋อนี่เนี่ยดึง ดึง frame rate ตกเราก็ไม่หวั่นอยู่แล้ว เราไม่หวั่นเราไม่หวั่น มาเด็ก ภาพสวยขึ้นนะ frame rate ตก เฮ้ย วิไอ้นี่มันเก่งจังวะไอ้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 หัวสามเหลี่ยมเนี่ย เฮ้ยอย่า ไม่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 ยอมไม่ยอม ไม่ยอมอยู่แล้ว ไม่มีคำว่ายินยอม คำว่าแพ้ต้องที่สุดก่อนถึงจะเป็นคำว่าแพ้ เฮ้ยอย่า ดันน้ำป้าอะไรเฮ้ยอย่า เฮ้ยอุ้ยมิน เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ย ไม่ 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 เฮ้ย เฮ้ย อะไรแล้ว ทุกอย่างต้องได้มาด้วยความพยายาม ได้ด้วยความพยายาม โดนแล้วโดนแล้วไง ไปขวามั่ง ขวาดี โอ้โหขวาดี ขวาดีซ้ายดีมาก มันยากนะเนี่ยฉากเนี้ย เนี่ย <laughs> มันยาก ไม่ได้ยากมันดามโคตรยากเลยเนี่ย เกมนี้แม่งยากจริง เฮ้ยอย่า ขวาโคตรดี โอ้ ย เฮ้ยทำไงให้ชนะวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอ่ะ ไปแล้ว เฮ้ย ว่องไวว่องไวดุจนินจา ไวดุจนินจา ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ไวดุจนินจาไวไวไวดุจนินจา ไม่ต้องมาโบกมืออย่ามาจับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สามคนนี้รอแกล้งคน โบกมือกดอะไรวะ ปรับตอนนี้ได้ไหมเนี่ยภาพเนี่ย ปรับไม่ได้ต้องปรับตอนเล่นเสร็จ อืม frame rate ก็อยู่ประมาณนี้ เล่นได้แต่อันเมื่อกี้ลื่นกว่าจริงๆอ่ะปรับได้หลายแบบถ้าปรับบางอย่าง medium อ่ะน่าจะได้ frame rate อยู่ ยังเล่นได้สนุกอยู่ แต่มันต้องลดบางอย่างแต่ผมไปใช้แบบ preset เลยมันก็เลย medium หมดทุกอย่างเลยก็เลย frame rate ตกเลยไง มายังไงสุสุ่มนานจังอะ Next up is หืม Food court Food shop ไป การเล็กๆใบนี้ เดี๋ยวทดสอบเสร็จผมก็จะนำลงขายอยู่บนเว็บไซต์นะครับใครสนใจก็ สามารถรับชมสินค้าได้เลยครับสภาพนี้ สวย การทำงานดีราบรื่นสำหรับการเล็กๆ เล่นเกมนิดๆหน่อยๆทำงาน ดูหนัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยมันมันโดนไหมเนี่ย เฮ้ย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 ฮึบ ชึบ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  โอ้โหโดนกระบาลเลย เอาอะไรวะลูกลูกกระเด้งขึ้นกลับมาได้ไงวะ โอ้ย เอ้ย ไปญาติกล้วย แตงโมส้ม โอ้โหกล้วย โอ้ยจะผ่านอยู่แล้วสิบเอ็ดคน สิบเอ็ดคนโดนคนอื่นไปไม่โดนเรา ไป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 สิบเอ็ดคน สิบเอ็ดนนเข้าเลยเอ้ยอย่ามาถึง ไอ้จิ๊บ เข้ารอบสองแล้วต่อไปรอบสาม เหลือสิบเอ็ดคนเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดคนก็มาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่าเล่นบนบน frame rate เท่านี้แหละคว้าชัยชนะ ได้หรือไม่ แตงแตงแตง ทิปโท ทำอะไรวะ เฮ้ย อ้าว โอ้ย เฮ้ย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 อย่าอย่า ไปดิแน่จริงก็ไปก่อนดิ ไปดิ เฮ้ย โอ้โห บ้าจริงๆอ๋อมันดับด้วยนี่ว่าแล้วใช้ความจำเอา โห ใช้ความจำอ่ะ ไม่ไปไม่ไปก็อยู่เนี้ยแหละ อย่าดัน เป็นไรเนี่ยเอ้ยไอ อ่านี่ดันตบกดตบมันกดอะไรเนี่ย ไปแม่ง อ้ายอย่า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  เออ อ่ะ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 ไม่ลงไม่ลงกูเหนียวมาก กูเหนียวมาก กูเหนียวมาก กูถึกมาก อ๋ออะไรที่มันสั่นๆใช่ไหม ใช่ป่ะ สั่นๆคือเลี้ยว เฮ้ยเกาะกลุ่มกันไว้เอาไอ้ห่านั้นตกไปแล้ว เฮ้ย ลงไปเด้ โอ้ยลงไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยชนะปะวะ เข้าวะเนี่ย อุ้ย เอาแล้ว จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ทำให้เราเข้ารอบมันขนาดนี้ได้ For price for piece fall away พื้นน้ำมันหล่นเสมอ when you stand on them เมื่อคุณเหยียบมัน โอ้โห หล่นกี่ชั้นวะ จะเหนียวให้ถึงที่สุด เฮ้ย หัวเกิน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  เฮ้ย อยา ยังยังยังไม่ถึง ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาดอก อยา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  อยา เฮ้ย ไอ้บ้า อย่า เฮ้ย ยัง เฮ้ย อย่า เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ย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 ยัง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยัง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  รอรอไว้ รอไว้ รอไว้ เฮ้ย อย่ามาเหยียบ อย่ามาเหยียบ อย่า มันยังไม่ยอมถึงวันของเราหรอก ยังไม่ยอมม้อยหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องยาวนาน โอ้ยฮะ อุ้ย ยืดยืดยืดไว้ ยืดไว้ ยาวนาน มึงจะกระโดดมาแย่งกูเหรอ เอ้า ไอ้บ้าเอ้ย เอ้า เอ้ย ตายห่าแล้ว คนแรกแน่เลย เออ ไม่เป็นไร เหยียบ แกล้งเหยียบให้มันหมดเยอะๆ ให้คนที่ลงมามันหมด อุ้ย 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 อ๋ออ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ชึบ เฮ้ย ชึบ กูไม่ยอมหรอก ไอ้ ชึบ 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 ปึ๊บ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ อ่ะ อย่า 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 เหนื่อยชิบหาย เก่งเหนื่อยยังเจ็บคอกว่าเดิมอีก หมดแรงเลย เกมนี้ลุ้นชิบเป่งเลย ไปไป ดูสภาพสินค้ากัน หมดแรงแล้ว มันดีนะเนี่ย มันพัดลมมันนิ่งด้วยเนี่ย เสียงเงียบเหมือนเงียบกริบ มันมันเบาจัง พัดลมหมุนอยู่เนี่ย หรือเสียงอื่นกลบ ไม่นะ นิ่งมากเลย ทำงานดีนะ นี่เราไม่มี จี พี ยู แซด นะเนี่ย อ๋อ ดูแลว ดูใน Furmark แล้วก็ จี พี ยู แซด เนี่ย แล้วก็ จี พี ยู แซด กับ จี พี ยู Shark มาดูหน่อยดิ นี่ อุณหภูมิดี การทำงานดีเลย สองกิก ดี ดี อาร์ สี่ Hynix Bandwidth หกสี่ Bandwidth หนึ่งหกจุดแปด Gigabit per sec CPU Clock หนึ่งหนึ่งห้าสอง Mem หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ดูดีอยู่นะ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้หน่อยดีกว่า ถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูป อ่าชัตดาวน์ได้ แกะมาดูความสวยกันเถอะ อ่ะ ปิด กึบ ตัวการ์ดเล็กๆ กระจิ๋วหลิว ใบนี้ สวยเลย ดูดี นี่ข้างหลัง ข้างหน้า ข้างๆ พอร์ต สวยเลยอ่ะ ขาทองเหลืองดี สวย กระจิ๋วเดียว รหัส โอ หนึ่งแปดห้าศูนย์หกแปดเจ็ดเจ็ดสอง น็อตก็ดี อืม สีขาว งามดี เหมาะกับเคสเล็กๆนะครับ ทำงานดูหนังเล่นเกมนิดหน่อย แล้วก็คิดว่าน่าจะเล่นเกม Dismantle ได้ด้วย อืม โอเค เอาต้องทำภาพก่อน ภาพหน้าปก แบบนี้ หนึ่ง สอง แชะ ขอบคุณที่รับชมมากครับ